สวัสดีครับลุงเหงียนครับ
ดาดาตูเธอ
ลุง ลุงพลลุงเหงียนมา ลุงเหงียนมา
รู้แล้ว คนวางกับระเบิดเจอแล้ว
โอ้ยนั่นขแมครับอันนั้นขแมโอ้ ลุง
โอ้โหเหมือนมากเลยพี่พี่เหมือนมากเลยพี่
ก็เอามาถือมานี่แหละครับ ต้องดูเอา
อ๋อเริ่มไง
มีอะไรมาฝากพี่
จากอเมริกา
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไร
บอลหมูบินนะครับขอบคุณนะครับ
ไปงั้นก็กิน
ใครไลฟ์สดอยู่ใครไลฟ์สด
เอา
คุณบอลหมูบินนะครับเดี๋ยวจะกิน
อ๋อ
ยังไงให้เหลือ คาดว่าน่าจะไม่เหลือเก็บไว้ทำไม
มันคืออะไร
กาแฟนอก
ถือไป ยังไม่แค่นี้
กาแฟนอกเหรอ
กาแฟของนอก
ผมตกใจนะเขาให้มาลุงขายกาแฟแล้วเหรอครับชงกาแฟยัง
ยังครับยัง
เหรอเอ้าแล้วก็ให้ตังค์มาแล้วผมจะให้คุณทำไม
ก็เดี๋ยวผมตอนนี้เขาไม่มี balance ไฟเขาบอกไฟมัน
<laughs>
อ๋อเหรอ
รอเดินไฟใหม่
อยากจะมากินกาแฟซะหน่อยนะเนี่ย
<laughs>
เอาดาดาฝากหน่อย
balance ไฟก็ได้ครับ
ฝากหน่อยครับฝากหน่อยถ่ายสวยๆนะครับถ่ายให้ผมหล่อด้วยครับ
ถ้าถ่ายไม่รอไม่ต้องถ่ายนะ
แต่ไม่หล่อไม่ต้องถ่ายนะ
งั้นต้องไปซื้อกล้องใหม่แล้วล่ะ
ลุงเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนที่ลุงขยันมากนะเขาบอกลุงขยันเกินไปครับ
มี
<laughs> ลุงขยันเกิน
ผู้สนับสนุนมาอีกแล้วนะพี่น้อง
อันนี้เป็นค่ากาแฟ ร้าน ลุงพลป้าแตน
ครับ
คาเฟ่เขาบอก
แอนคาเฟ่ครับ
อ่า
คาเฟ่ นั่นแหละ จากคุณนงนุชครับคุณนงนุชเกียร์ฮะ
อ๋อ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ ให้มาตั้งเมื่อคืนบอกซื้อกาแฟให้คน ช่วยลุง
ครับ
ก็คงกินกันไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะหมดนะ
ครับ ผมก็เลยเขาขายแล้วเหรอเนี่ย
ให้คนวันละแก้วพอ
วันละแก้วพอ
ครับ
ถ้ากินสองแก้วมันจะวิ่งรอบตึกครับมันจะไม่ได้
แก้วเปล่านะแก้วเปล่าแก้วเปล่าแก้วเปล่า ให้คนละแก้วแก้วเปล่า
แก้วเปล่าไอ้แก้วเปล่า
อ๋อครับครับ
ที่เหลือกาแฟผมกิน
ไม่ให้กินอย่างอื่นใช่ไหมครับไอ้น้ำแดงนี่กินได้ไหม
ครับ ก็ให้ถือแก้วเดียวไปตลอดจนกว่าตังค์จะหมด2,000ขอบคุณนะครับคุณนงนุชเกียร์ฮานะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิสใช่ไหม
ใช่เหรอคนเดียวกันใช่ไหม
คนเดียวกัน
น่าจะคนเดียวกันครับ
อ๋อ
ถ้ารถเสียเสือไปรถเสียนี่ไปอู่รุ่งเจริญเซอร์วิสศรีราชานะครับ
ครับ ครับ
เสียที่นี่เอาไปซ่อมที่ศรีราชานะ ค่ารถไหลก็พา
ไม่เท่าไรหรอกค่ารถสไลด์20,000
อ๋องั้นแสดง
เออ
ถ้ารู้ว่ารถจะใกล้จะเสียก็ขับรถไปใกล้ๆ
กลับไปเลย
ไปล่วงหน้าเลย
ศรีราชาเนาะ
ใช่ครับ
ก็เข้านู่นเลยเนาะ
แล้วก็บอกโทรบอกเอารถมารับผมหน่อยครับขอรถสไลด์หน่อยครับ
อ่า ครับ
สไลด์ชั่วโมงละเท่าไหร่วันนั้นรถสไลด์
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิส
สไลด์แล้วเหรอครับ
3,000วันนั้น
ศรีราชา
รถเบรกมือติดไงที่เอาไปตอน
อืม
จากพังโคนไปนั่นน่ะ40 กิโลที่ 3,000
มีเบรกมือติดด้วยเหรอรถคันไหนครับ
รถฮอนด้าซีวิค มันเอาไม่ลงครับวันนั้นเอาไม่ลง
อ๋อ
เครื่องโอมไง
อ๋อ
ไปติดแล้วแต่ว่าได้ใช้การรถ
ขอบคุณพี่นงนุชนะคะ
ครับ
ขอบคุณคุณน้องนุชนะครับผม
พี่นงนุช อะไรนะเซอร์วิสอะไรนะ
ขอให้ท่าน
มากครับ
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิส
กิจการ
อู่รุ่งเจริญเซอร์วิส
เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
นี่หอพัก
มากเลยเพราะว่าคนแจ้งมาเมื่อวานนี้เนาะ
อ่า
ในไลฟ์เมื่อวาน
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ผ่านพี่ฝากพี่นวัดมา ได้รับแล้วนะคะพี่นงนุชนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้พี่มาฝนตกหนักกว่าเดิมเลยทีนี้
ครับน้องครับ
ทำไมวันนี้พี่หล่อจังเลยพี่
ดีนะ
เห็ดรอพี่อยู่พี่
ก็ว่าเย็นๆนั่นแหละนะเราก็จะไป
ไว้เย็นๆก่อนพี่
กลางวันไม่ได้
เพราะว่ามันเพิ่งอย่างทันเลยพี่
ครับต้องเย็นๆ
ก็เดี๋ยวพี่นวัดก็จะได้ไปเก็บกู้ระเบิดครับต่อไป
ว้า
พี่ทำคลิปทางออกให้หน่อย
ป้าดาเขาจะทำน้ำปลาร้าให้ฝรั่งกิน
พี่ทำคลิปทางออกให้หน่อยเร็ว
อ๋อไม่มีทางออก
นี่ทางออกนี่ข้างหน้า
โอ้เขาไม่มีทางเข้าทางออกเหรอ
ไม่ก็ได้แล้วออกทางไหนวะ
เอ็มนะคะ ป้าดาก็บอกว่าปิดหมดเลยเหรอ
เลยครับ
จริงเหรอแม่ดาพูดอย่างนั้นจริงเหรอ
คือเดี๋ยวจะมีบันไดนะไม่ได้นะเดี๋ยวจะมีบันไดขึ้นมา
แล้วจะออกทางไหน
เพราะว่าเวลาจะเข้าน้ำที่ปีนบันไดก่อน
นะฮะเนื่องจากว่าแม่ดาเนี่ยนะฮะเกิดความสงสัยว่าห้องน้ำลุงช่างออกแบบเนี่ย
ได้ไป โอ้ไกล
ไม่มีทางเข้าทางออกนะฮะคุณผู้ชมนะพี่นวัดเลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีบันไดปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะ
คิดว่าลุงจะปิดหมดไงวันนี้น่ะ คิดว่าลุงจะปิดหมดเลย
ถามค่อยที่หนึ่งเลย
แล้วพอจะนึกออกไหมตรงไหนทางเข้าทางออก
นี่ไง
อ๋อนึกว่าอย่างนึกไม่ออกอีกก็จะเหลือบันไดแล้วนะถ้านึกไม่ออกเนี่ย
นึกอยู่ออกอยู่แต่ว่ากลัวว่าลุงจะปิดหมดนะ
คิดได้นะดาด้าเนี่ย
คุณภาษาอังกฤษบ่าวมืดไปไหนไม่เห็นมาช่วย
หมอนหมอนอะไร
ลุง
เฝ้าร้านกาแฟ
นอนเฝ้าร้านกาแฟ
อากาศเย็นสบายไม่ต้องเปิดแอร์แล้ว
หลายวันแล้วป้าดา
เพราะพอปูพื้นปูกระเบื้องเสร็จปุ๊บโอ้เย็นเจี๊ยบเจอกับฝนแบบนี้ก็ยิ่งดีเลย
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้เขาก็ออกมานะ
สบายนะฮะ
แต่ไม่อยู่ที่เดิมคุณประภา
นะการฉาบปูนก็1 2 3 4 5 6
ห้อง น้ำกว้าง จังแม่ดา
ฮะ
นี่เท่าไหร่
6 เมตร 60 กว้างเมตร 60
ผนังที่7 แล้วนะเนี่ย
เหรอ
กว้างเมตร 60มันไม่
เนี่ย
ลึก2 เมตรลึก2
ใหญ่หรอก
เมตร
ไวเนาะ
ยาว2 เมตร
ผนังที่7แล้วนะ
วันนี้เราจะไม่ได้ทำโอที
เนี่ยเท่านี้เลยนี่
แค่นี้
คือทำเสร็จแล้วก็จะได้
เท่านี้นี่ อันนี้ห้อง2 เมตรเราจะถึงเสาเนี่ย
ครับ
ที่เดินเสือเดินมาน่ะ
กว้างเมตร 60กำลังพอดีคนอ้วนเข้าได้
ประตูห้องน้ำก็จะอยู่ตรงประมาณเสือเสานี่แหละ
เสานี้คือเสาประตู
เดินปุ๊บเข้าได้
ใช่ใช่
ห้องน้ำ
เพราะห้องมันใหญ่
นี่นะฮะอันนี้คือเป็นนะขอบ
คือลุงบอกว่ากลัวคนอึดอัด
นะของ ห้องน้ำนะฮะที่จะเป็นประตูนะฮะอันนี้ก็เป็น
ไปซื้อตามป้า
เคยไปเข้าห้องน้ำบางที่
ทางเข้าออกนะฮะตรงนี้นะครับ
เปิดประตูปุ๊บ ต้องเอียงตัวเข้าอ่ะมันไม่ได้
ติด ต้องเอี้ยวตัวออกด้านข้างใช่ อันนี้สบายกว้าง
อันนี้ตีลังกาเลยเข้าไปเก็บ
เต็มที่เลย
โอ้เข้ามาแล้วก็ตีลังกาเขาเป็นห้องน้ำผู้หญิงเนาะ
เอ อ
ไม่มีใครเห็นเลย
นี่ มีนอกจากคนแอบดู
แล้วติดกล้องด้วยเปล่าห้องน้ำเนี่ยติดกล้องเปล่า
แต่ว่าคิดว่า ลุงติดกล้องไว้หน่อยไหมลุง
เอ็
ติดกล้องไว้หน่อยไหมห้องน้ำเนี่ย
ม วาย
เผื่อมีคนมาแอบดู
ไอคนที่เปิดกล้องนั่นแหละจะแอบดู
แล้วเราก็
เราจะติดไปให้ถ้าต้องการอ่ะ
ที่ให้อะ
ติดตามทุกความเคลื่อนไหว
แม้กระทั่งพี่
เมื่อเช้าดูคลิป ใครนะดูไลฟ์สด เขาบอกว่าอะไรนะพายุถล่มอะไร พายุวิภาถล่มเหรอ
ครับผม พี่เพิ่งรู้เหรอ
มันถล่มคลื่นคลื่นหรือปื้นปื้นยังไง
พี่ไปดูดอกเห็ดเลยตอนนี้พับพับพับเงี้ย ดอกเห็ดอ่ะ
เพิ่มมากขึ้นอะไรวะ
ไปดูพี่ว่า
โอ้ย
เวลาฝนตกฟ้าร้อง
พายุ
โอ้
เห็ดจะพึบ
ลูกอะนะพายุ
เลือด
พึบพึบ
เนี้ย
แกเลย
พี่ไปดูตอนนี้เนี่ยพึบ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 อย่างเงี้ย ไปส่องดูถ้าไม่เชื่อไป
สงสัยจะได้ไปผ่าตัดเหมือนย่าเฉีย
เอ้า พูดนุวัฒน์ เมื่อวานนี้เดินผ่านเดินดูแล้วไม่มีเห็ดสักดอกตื่นเช้ามาเดินดูบานพ่อเวอร์อยู่
นั่น
ก็บอกแล้วไง ฟ้าร้องคลื่นคลื่นอย่างเงี้ย ตัวเล็กอย่างนี้ใช่ไหมตุ๊ๆอย่างเงี้ยไหมดอกเล็กๆเนี่ย
โอ้โห
โอ้เหมือน
ต้นไม้อย่างนี้โบราณเขาว่ามา
จริงเนาะ
สามาเล่าสู่กันฟัง เห็นไหมแม่ดา
ไปไหนบ่าวบ่าวไหนเนาะไปไหน
ไม่รู้เลยขึ้นขึ้นน่ะ ไอ้ปลาดาไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยกลัวมันขึ้นขึ้นใส่ ดอกมันใหญ่แล้วบานเพ้อแล้ว
ที่บักตัวเบื่อเลย
เก็บไป
ร้านเวอร์แล้ว แกงก็มากินกันจนกินบ่เบิดนะพูดเนาะ
ลุง ไอ้ถือแก้วเปล่ากาแฟผมกิน
นะ อะไรนะ
เลี้ยงกาแฟ2,000 บาท ให้พวกเราถือแก้วเปล่าลุงกินกาแฟ
ก็บอกที่ลุงกินกาแฟไม่ต้องใช้แก้วนะ
มันไม่ใหญ่แต่มันสูงถ้ากั้นห้องแล้วก็ดูไม่ใหญ่หลายห้องใช่ค่ะ
ก็ลุงกินกาแฟนี่แหละ
พี่ออนสวัสดีค่ะ
ลุงถึงทำงานไม่หยุด
กินไหมเนี่ยได้เวลาไปรับเด็กนักเรียนแล้วเร็วๆ
เอามาขึ้นไลฟ์ไว้ก็ได้
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
ไปถ่ายคลิปดอกเห็ดพึบๆไปพี่เองกี่คนนะ พี่เองกี่คน สามคนน่ะเหรอ
ถ่ายเห็ดปุ๊บปุ๊บ
กันกระเพื่อมบานขึ้นบานขึ้นเนี่ย
พี่แพรวบ้านใครคะอ้าวพี่แพรวมาใหม่ใช่ไหมคะ
น่าจะมาใหม่
พี่มารีสวัสดีค่ะเป็นห้องน้ำค่ะพี่แพรว ค่ะ
ไปดูเมื่อเช้านี้
โอ้ปูนลง
ดินกำลังแตกพุ่งพุ่งขึ้นมาเลยนะเห็ดปลวก
กว้างเท่าไหร่เนี่ย2 เมตร 4 เมตร 6 เมตรเหรอ กว้างเหรอ กว้าง 7 ตรงนี้3 เมตร
อ้าวบล็อกหมดแล้วจ้า
ทางเดิน3 เมตร ที่เราวัดไว้
นี้มันหมดหมูหมดแล้ว
เอาแค่นี้แล้วเอาแค่นี้แหละ แต่ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่า อันนี้ก็ไม่ได้ก่อสูงหรอกเพราะว่า เราต้องทำคานเสร็จทำคานเสร็จวางชักโครกเสร็จ รถปูนต้องเข้าไปเทนี้
ใช่ไม่งั้นก่อสูงไม่ได้รถต้องเทก่อน
อันนี้ก่อกันนะนี่ไว้ก่อน
ต่อจากนี้ก็คงจะไม่ได้ประมาณนี้นะ FC นะ
เพราะว่ามัน
แต่ว่าตอนนี้ลงการพักกรีดผสมปูนแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวรอรถปูนมาเทนะคะ ว่าเขาจะก่อเพราะว่าเขาจะถอยเข้ามารถปูนถอยเข้ามา ก็คือจะรอการเทปูนนะคะ เทปูนก่อน
มันก็เคาะ
เราจะก่อไม่สูงจะก่อไม่สูง
ระวังตรงนี้
เปรี้ยว
สวัสดีคุณมะลิด้วยนะคะคุณมะลิ
เท่าไหร่ดีหอ กินไหมล่ะอันนี้กลิ่น
ไปจะหมดแล้วเนี่ย
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
ก็ เยอะ